สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เวทีอิสระนะครับซึ่งเป็นคอลัมน์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันพฤหัสบดีที่สามสิบพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้เขียนโดยคุณกสิทธิ์พิลม ในชื่อว่าหนี้สิน ต้นทุน ฟุ่มเฟือย กับดักหนี้นอกระบบของคนไทย เนื้อหาใจความนะครับ กล่าวกันได้อย่างมั่นใจเลยนะครับว่า รัฐบาลไทยทุกรัฐบาลเนี่ย จะต้องมีความห่วงใยปัญหาหนี้สินของเกษตรกร หนี้สินของผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็บุคคลทั่วไป โดยรัฐบาลแต่ละชุดแต่ละชุดก็จะออกนโยบายกันมาแล้วก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินออกมากันอยู่เรื่อยๆนะครับ รัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ย ก็ไม่ผิดแผลกแตกต่างไปจากรัฐบาลชุดก่อนๆในความพยายามที่จะคิด แล้วก็เพียรพยายามที่จะแก้ปัญหาหนี้สินทั้งในระบบแล้วก็หนี้สินนอกระบบ แต่มีข้อสังเกตครับว่า ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนก็ตามนะครับมักจะสนใจแก้ปัญหาเป็นจุดๆเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณี แล้วก็มักจะโน้มน้าวไปในทิศทางของการมีนโยบายแล้วก็มาตรการแบบที่เรียกว่าประชานิยม นั่นคือการแก้ไขปัญหาแบบเฉพาะหน้าหรือไม่ก็ขอไปทีทำอย่างนี้ไปก่อนโดยที่ไม่ค่อยจะคำนึงถึงภาพรวมหรือว่าโครงสร้างหรือว่าประเด็นปัญหาของหนี้สินและพินิจพิจารณาหาทางออกทั้งระบบโครงสร้างเลยนะครับ ในกรณีของเกษตรกรซึ่งจริงๆเนี่ยเขาก็มีแหล่งเงินกู้อยู่แล้วคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส แล้วก็ยังมีกองทุนเสริมอีกด้วยนะครับ ฉะนั้นในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของภาคการเกษตรเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหลักเลยครับ แต่การที่เกษตรกรมีหนี้สินเมื่อวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยอาจจะมีสาเหตุจากหลายประการผสมผสานกันไปนะครับอย่างเช่นประการที่หนึ่ง รายรับกับรายจ่าย หรือว่าการลงทุนเพาะปลูกกับรายได้จากการขายพืชผลนี่อาจจะไม่สมดุลกัน หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสูงกว่ารายรับนะครับและรายรับที่ได้มักจะไม่เพียงพอที่จะเก็บเป็นเงินออมเอาไว้เหลือเพื่อใช้ในการเพิ่มคุณภาพชีวิตมักจะไม่พอ ประการที่สองครับความเสี่ยงหรือว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นน้ำขาดบ้างน้ำเกินบ้างแมลงศัตรูพืชบ้าง ประการที่สามก็คือการใช้ชีวิตเกินตัวหรือว่าการฟุ่มเฟือยเกินรายได้นะครับไม่ได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ประการที่สี่เนี่ยคือความไม่แข็งแกร่งของระบบสหกรณ์ในการปกป้องผลประโยชน์แล้วก็พยุงสถานะของเกษตรกรผู้เป็นสมาชิกอย่างนี้เป็นต้น ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก่อให้เกิดภาระหนี้สินกับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องทำให้ไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปชนชั้นกลางเหมือนกับเพื่อนเกษตรกรในหลายๆประเทศในเอเชียแปซิฟิกในอเมริกาเหนือและก็ในยุโรป ในการนี้เนี่ยนะครับ ก็ถือเป็นความจำเป็นแหละครับที่ฝ่ายบริหารประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง เช่นสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรธกสสภาพัฒน์ไปจนถึงกรมชลประทานนี่จะต้องร่วมกันพิจารณาปรับโครงสร้างการผลิต และการตลาดด้านการเกษตร ตั้งแต่ความทั่วถึงของน้ำชลประทานต้นทุนการผลิตต่างๆรายรับที่เหมาะสมจากการจำหน่ายผลิตผลไปจนถึงการประกันความเสี่ยงต่างๆและการปรับปรุงพัฒนาสหกรณ์การเกษตรเพื่อการร่วมด้วยช่วยกันรวมทั้งการเจรจาต่อรองกับกลุ่มพ่อค้าต่างๆเป็นต้น ส่วนกรณีของผู้ประกอบการด้านการผลิตสินค้า และด้านบริการต่างๆในระดับเล็กกลางย่อยไปจนถึงผู้ทำธุรกิจอิสระ ประเด็นปัญหาเนี่ยคือความยากลำบากหรือว่าการไม่มีความคล่องตัวในการเข้าถึง และกู้ยืมเงินจากทั้งสถาบันการเงินของรัฐและเอกชน เนื่องจากติดเงื่อนไขต่างๆนานาที่ยุ่งยากหรืออาจจะเกินขีดความสามารถนะครับฉะนั้น เขาก็ต้องหาทางออกด้วยการไปกู้ยืมเงินจากนอกระบบซึ่งเป็นความเสี่ยงที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ถูกคุกคามต่างๆนานาเป็นเรื่องที่ภาครัฐจะต้องอำนวยให้กับกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้นะครับสามารถเข้าถึงระบบการกู้ยืมที่ชอบด้วยกฎหมาย มีความสะดวกและก็ยืดหยุ่นและก็เสริมสร้างระบบการตรวจสอบที่รัดกุมเพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำเงินกู้ยืมเนี่ยไปใช้ผิดประเภทหรือว่าผิดวัตถุประสงค์นะครับ ในภาพกว้างสังคมไทยเราเนี่ยก็มันเหมือนกับอีกหลายๆประเทศทั่วโลกคือเป็นสังคมแห่งการบริโภค และสิ่งจำเป็นในชีวิตที่ช่วงหนึ่งเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือยเป็นของเกินความจำเป็นเป็นของผู้มีอันจะกิน แต่สุดท้ายอาจจะกลับกลายมาเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันในทุกหมู่เหล่าแล้วก็ทุกวัยก็ได้ อย่างเช่นโทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้นนะครับ สนนราคาในความเป็นจริงเนี่ยบางรุ่นบางยี่ห้อมีราคาสูงเกินความสามารถของคนทั่วๆไป แล้วก็เกินความสามารถของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่จะให้บุคคลในครอบครัวทุกคนเนี่ยต่างต้องมีโทรศัพท์มือถือกันทุกคน แต่ในเมื่อเป็นความจำเป็นแล้วก็รายได้ไม่พอเพียงเนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องไปกู้ยืมมาซื้อเป็นสำคัญช่องทางที่สะดวกที่สุดก็คือการเงินนอกระบบที่ว่านี่แหละครับ อีกทั้งระบบการจ่ายก่อนล่วงหน้าแล้วใช้คืนทีหลังหรือในยะหนึ่งเป็นระบบเครดิตการ์ดได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้คนใช้จ่ายได้เกินตัวเกินกำลังไปได้เกิดเป็นการใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยไปโดยปริยายและเมื่อมีหนี้สินเกินตัวก็ไม่สามารถที่จะส่งเงินคืนให้กับธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินได้ก็ต้องออกไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบเป็นธรรมดา ถือเป็นการขาดวินัยอย่างหนึ่งนะครับ แต่ที่น่าหวั่นวิตกไปกว่านั้นเนี่ยก็คือนโยบายและก็มาตรการของภาครัฐและก็ของพรรคการเมืองอุดมการณ์ประชานิยมที่จะขมักเขม้นกับเรื่องการส่งเสริมลัทธิบริโภคนิยมโดยอ้างว่าเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็ต้องให้ผู้คนเนี่ยใช้เงินจับจ่ายใช้สอยให้มากที่สุดนะครับโดยที่ไม่คำนึงว่าจะเป็นการเสริมสร้างความฟุ่มเฟือยหรือว่าการใช้จ่ายเกินตัวโดยใช่เหตุหรือไม่ อีกทั้งนโยบายการส่งเสริมการจับจ่ายใช้สอยแบบไม่อั้นนี่แหละครับ เป็นแค่วิธีหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ยังมีอีกหลายๆวิธีนะครับแต่ว่าภาครัฐและภาคการเมืองที่เกี่ยวข้องเนี่ยไม่ได้ใช้สติปัญญาเท่าที่ควร ส่วนฝ่ายข้าราชการประจำก็มีสติปัญญามากมายเหลือเกินรู้ดีรู้ชอบรู้หมดว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ขาดจิตสำนึกและความรับผิดชอบต่อสังคม และก็ขาดความกล้าหาญที่จะออกมาคัดค้านนโยบายหรือมาตรการของฝ่ายการเมืองที่ไม่เข้าที่เข้าทางรังแต่จะสร้างความหายนะให้กับบ้านเมือง สังคมไทยจะคงอยู่กับปัญหาหนี้สินเกินตัวไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะจะไปฉุดรั้งทำให้ประเทศชาติเนี่ยตกต่ำลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน ปัญหาหนี้สินนี้ถ้าหากว่าตั้งใจจริงก็ควรจะแก้ไขกันได้เพราะคนไทยเราเนี่ยมีสติปัญญาเปี่ยมล้นเลย แต่สิ่งที่จำเป็นของภาครัฐเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาณวันนี้เนี่ยก็คือเรื่องของความรักชาติและก็สภาวะจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่นกล้าหาญที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติเท่านั้นนะครับจึงจะสามารถวางมาตรการอย่างเป็นระบบในด้านเศรษฐกิจต่างๆและก็ครอบคลุมไปจนถึงการดำเนินการปรับเปลี่ยนทัศนคติวัฒนธรรมบริโภคนิยมและการเปลี่ยนค่านิยมของการใช้จ่ายเกินตัวของสังคมไทยต้องทำให้ได้นะครับ